โอ้ สัตว์ใหญ่มาหาห้องเทือน
ค่อยจะไปเข้าสางคอยยาน
มาแต่ไสครับนี่ เอาเพิ่นเพิ่นมาแต่ไสสุรินทร์บ่
สุรินทร์
ย้างมาเลยเลย ย้างมาบ่
ที่สางอะไรเนาะ
เอามามามันเอาเพื่อเป็นวีเลยบ่นี่ มันกินเป็นวีเลยบ่
ครับมันมีเลย
เอาเอา
คิดว่าเอาน้ำให้
เอาลูกเอา
โอ้น้ำบ่
เอามาอีไอวีนึงนะ
เราไปยังเราไปกินเดี๋ยว
เอาเถอะเอาเอานี่เอาเอา เฮ้ย มา เนี่ยตก เอา อันนี้อันนี้ เอาไป เออเถอะ
ช้างมาแต่สุรินทร์
สร้างไง เดี๋ยวเดี๋ยวทาก่อนทาก่อนอย่าฟ้า
จ้า
เอาเถอะมันเอาเถอะมัน
เอาผลพระเตือน
เรียกเอา
ฮะมา
ถ้าบุญพระเตือนเอาเงินเนี่ยสร้างไปถ้าบุญ
มามาถ่ายรูปนี่ถ่ายถ่าย เอาเลย
เจ้าอันเพิ่นก็จะทำบุญสร้าง
ไปไป
เชิญเชิญเชิญ
ฮะ
ทำบุญสร้าง
ไปไปทาง
ทำบุญสร้างอะนะ
เพิ่นสิทำบุญกับ
ลงมาอีกนะ ลงมาลงมา
เอา
ลงมาเอผือ
ไม่เอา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 เงินมาให้เราเนี่ยเร็ว
เฮ้ย
สาวบาทมันเลยเปลี่ยนไปเลย เปิดร้านใหม่เนาะ เอามาดู
หาเงินเนาะ
เออ หากะหา กับสางใหญ่ครับเออเถอะ อืม
น้องส้มน้องส้มสามสามเดือนโอ้โห ผมก็จ่ายแล้วจ้า
นั่น ขอบคุณครับเปลี่ยน คน เออ เอากินน้ำกินน้ำกินน้ำก่อนเออโอ้สาดน้ำซะอี
ครับมาเลยครับมาต้นยากมาต้นยากมาเลยครับ
ไปเลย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 
พ่อบ้านนี่ฮะ
เจ้าขึ้นรถมาเจ้ายางไอ้พายางมาบ่ โอ้เอารถมามาจากตัว